กราบเรียนท่านประธานในพิธี และผู้มีเกียรติทุกท่าน ทีมงานสาธิตกระบองของบริษัทกัสอินเวสติเกชั่นจำกัด และบริษัทในเครือ ซึ่งทำธุรกิจงานด้านรักษาความปลอดภัยครบวงจร รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาสาธิตการใช้กระบองกัสบาตองในครั้งนี้ กระบองกัสบาตอง มีลักษณะแตกต่างจากกระบองไม้ทั่วไป มีประสิทธิภาพในการใช้งานสูง สามารถใช้โจมตี ป้องกัน และล็อกคู่ต่อสู้ได้อย่างต่อเนื่อง ความเป็นมาของกระบองกัสบาตอง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้นำกระบองนี้มาใช้ในงานด้านรักษาความปลอดภัย โดยผู้ที่นำมาประดิษฐ์ขึ้นคือมิสเตอร์ลอนแอนเดอร์สัน และใช้ชื่อว่า พี อาร์ ยี่สิบสี่ ซึ่งในปัจจุบันนาวิกโยธินและตำรวจในประเทศสหรัฐอเมริกาได้ใช้เป็นอาวุธประจำกายชนิดหนึ่ง ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ดอกเตอร์วันลบกิ่งชาญศิลป์ ประธานกรรมการ และกรรมการผู้จัดการบริษัทกัสอินเวสติเกชั่นจำกัด และบริษัทในเครือได้นำรูปแบบกระบอง พี อาร์ ยี่สิบสี่ มาปรับเปลี่ยนรูปทรง ให้เหมาะสมกับการใช้งานของคนไทย โดยเรียกขานว่ากระบองกัสบาตอง และใช้เป็นอาวุธประจำกายแก่พนักงานรักษาความปลอดภัยของบริษัท รวมทั้งได้เผยแพร่ให้แก่หน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน เช่น โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพราน หน่วยปฏิบัติการ หนึ่งเก้าหนึ่ง ตำรวจปราบปรามจลาจล กรมสารวัตรทหารเรือ กรมราชทัณฑ์ กองบัญชาการตำรวจหลายแห่ง กองกำกับการอารักขาวังสระปทุม เป็นต้น นอกจากนี้ยังได้รับความสนใจจากประเทศอินโดนีเซีย โดยร้องขอให้ทีมงานของบริษัทไปดำเนินการฝึกการใช้กระบองกัสบาตอง ให้แก่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ทีมครูฝึกบริษัทกัสอินเวสติเกชั่นจำกัด ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติรับชมได้ ณ บัดนี้
รอพอปรับเป็นรูปกระบวนหน้ากระดานแบบ ยู เอ็น รอพอป้องกันทางซ้าย รอพอปรับเป็นรูปกระบวนหน้ากระดานแบบ ยู เอ็น
ลำดับต่อไปเป็นการสาธิตจากนะครับค่ายศรีอานนท์นะครับร้อยตำรวจตรีวสันต์เอกอุ่นนะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ หรือเป็นอาวุธจริงนะครับ
เพราะทุกครอบครัวต้องเกรงต้องกลัวเหมือนกัน และเพราะทุกวัน ต้องหวั่นถึงอันตราย ออกจากบ้านจึงห่วงเป็นช่วงของความห่วงใย ไม่รู้ว่าจะปลอดภัย หรือเปล่า และทุกทุกคืนต้องทนต้องฝืนข่มตา และต้องกลัวว่า หลับตาได้ไม่ถึงเช้า ไม่อาจรู้ว่าใคร จะเข้ามาในบ้านเรา เป็นพวกตัดช่องย่องเบาหรือเป็นเงาของฆาตกร น ด้วยอดทนเพื่อความหวังสังคมไทย จากนาวันลบเราร่ำเรียน ภาคเพียรเวียนครบจบออกไป ทุกท้องที่ทุกทิศทั่วไทย เราภาคภูมิใจร่วมชโย
สีน้ำตาลและเหลืองเรืองรองสีของความแข็งแกร่งที่เติบโต มาตรฐานการจัดการที่ต้องโชว์ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เก้าพันสอง
เพิ่มพูนความรู้ความเชี่ยวชาญ พัฒนาการป้องกันทรัพย์สิ่งของ เราคือกัสกัสกัสยังคุ้มครอง แผ่นดินทองของสยามมีความปลอดภัย พวกเรามาแล้วไม่ต้องกลัว ไม่ต้องมัวคอยระวังและหวั่นไหว จะพิทักษ์รักษาความปลอดภัย หลักประกันความมั่นใจปวงชน ด้วยประสบการณ์มืออาชีพ เราเร่งรีบไปคุ้มครองทุกแห่งหน ผู้อบรมค้นคว้ามาฝึกฝน ด้วยอดทนเพื่อความหวังสังคมไทย จากนาวันลบเราร่ำเรียน ภาคเพียรเวียนครบจบออกไป ทุกท้องที่ทุกทิศทั่วไทย เราภาคภูมิใจร่วมชโย
สีน้ำตาลและเหลืองเรืองรองสีของความแข็งแกร่งที่เติบโต มาตรฐานการจัดการที่ต้องโชว์ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เก้าพันสอง
เพิ่มพูนความรู้ความเชี่ยวชาญ พัฒนาการป้องกันทรัพย์สิ่งของ เราคือกัสกัสกัสยังคุ้มครอง แผ่นดินทองของสยามมีความปลอดภัย
เราคุ้มครองทั่วสยามด้วยความมั่นใจ